Tewnew Channel อันนี้ขี่ช้าง แม่ขี่ช้าง
พี่ทิวจะไปขี่ช้างค่ะ
ช้าง
อันนี้จะไปไหนคะ กลัวไหม จริง เมื่อกี้ร้องไห้ เมื่อกี้ร้องไห้ไหม
แม่
ฮะ
ช้างเป็นก้อนเลย
ฮะ เอาพี่ทิวดูขี่ช้าง ฮะ อะ เมื่อกี้ร้องทำไม เด็กๆขี่ช้างค่ะ วันนี้พาออนิวกับพี่ทิวมาขี่ช้าง ต่อคิวขึ้นช้างอยู่ค่ะ เด็กๆขี่ช้างค่ะ ตอนนี้ต่อคิวขึ้นช้างอยู่จ้า นะคะพี่ทิวขึ้นแล้ว พี่ทิวกำลังจะขึ้น พี่ทิว เด็กๆขี่ช้างอยู่ค่ะออนิวออนิวกลัว <laughs> ออนิวกลัว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ขี่ช้างไปแล้วค่ะ ขี่ช้างกลับมาแล้วค่ะพี่ทิวกับออเนล นู่นอยู่นู่นค่ะ ขี่ช้างกลับมาแล้ว เด็กๆอยู่นู่นค่ะ นี่เด็กๆมาแล้วค่ะ เด็กๆมาแล้วค่ะ พี่ทิว จ๊ะเอ๋ <laughs> เป็นไง บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ว้าว
ไม่มีถ่ายรูปไหมมีตังถ่ายรูปไหม
นี่ค่ะ บ๊ายบายครับอเนล บ๊ายบาย กลัวไหม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จะลงจากช้างแล้วค่ะ ขี่ช้างเสร็จแล้ว ต่อคิวลงค่ะ <laughs> พี่ติว พี่จะลงแล้ว ลงแล้วค่ะเด็กๆลงแล้วค่ะ ออนิว
อุ้ยลอย
พี่ติวครับออนิวหนูขี่ช้างสนุกไหม เหนือหนูกลัวไหมจริงอ่ะหนูได้รูปมาด้วยเหรอ
เอาหนูบายบายด้วย
ไหน บ๊ายบายใคร
บายบายคนอื่น
เหรอพี่ทิวล่ะครับ
เฮ้ยลอยดูช้าง
พี่ทิวล่ะครับกลัวไหม สนุกไหมอ่ะ มันโยกเยกโยกเยกอ่ะหนูไม่กลัวเหรอลูก เหรออันนี้ว่ะ
นี่รูปนิว
อันเดียวกลัวไหมอ่ะ
นี่รูปนิว
สนุกไหมไหนไหมดูชิ ว้า
นิวแก่แล้วอ่ะ
วอ๋อ
โอ้รูปมันเป็นรูป
สนุกไหมลูกหนูขี่ช้างสนุกไหมครับอยากขี่อีกไหม ฮะ อยากขี่อีกไหมครับ อ๋อนี่ไม่กลัวเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำมัน ต่อไป
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ